มันจะมัวๆมันจะเห็นแสงสลัวๆว่าเอ้ยมันน่าจะได้อาจจะใช่มันมีความลังเลประมาณนี้นะ
ทำฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มหล่อหน้าตี๋วินชวินเจียรวนนท์ทายาทของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ตระกูลดังรวยหมื่นล้านขณะที่ทางด้านเพจดังเจ๊มอย108ก็ได้ปล่อยคลิปพร้อมภาพสุดหวานระหว่างเบลล่ากับวินชวินช่วงกำลังนั่งทานอาหารด้วยกันงานนี้ชาวเน็ตต่างได้เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นและหากว่าหนุ่มคนนี้ใช่หวานใจตัวจริงของเบลล่าแฟนๆต่างก็พร้อมสนับสนุนและเชียร์สุดพลังเลยทีเดียว ล่าสุดชาวเน็ตเกิดสงสัยในความสัมพันธ์ของเบลล่าและทายาทหมื่นล้านเลยเข้าไปถามโหรลักยิ้มว่าอยากให้ดูเบลล่าหน่อยว่าคู่นี้เป็นยังไงซึ่งโหรลักยิ้มได้ตอบกลับว่าไม่รู้ข่าวอะไรเลยว่าเขามีข่าวอะไรกันหรือว่าเขาจีบอะไรกันแต่ว่าฤกษ์ตอนนี้ดาวศุกร์กับดาวราหูมันไปโยงกันและอยู่ในภพเดียวกันผู้ใดที่มีความรักในเวลานี้ต้องระวังความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่ยังสับสนความรักที่ต้องการการตัดสินใจ ยิ่งถ้าคุณเกิดลัคนากันลัคนาสิงห์ลัคนาเมถุนคุณยิ่งต้องเช็คตรวจให้ดีให้ถี่ถ้วนแล้วก็ค่อยๆคุยไปดูใจกันนานๆเกณฑ์ราหูศุกร์เป็นเกณฑ์ที่ต้องใช้เวลามากๆเพราะว่าเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ที่เจอปั๊บแล้วมันปิ๊งเลยแต่ว่าในระยะยาวมันเหมือนคุยกันไปสักพักตอนแรกมันคลิกแต่ทำไมสักพักเหมือนมองผิดเหมือนเข้าใจผิดทำไมไม่เหมือนที่คิดไว้
อยากให้พี่ดูเบลล่าหน่อยค่ะคู่นี้ว่าเป็นไงไม่รู้ข่าวอะไรเลยครับว่าเขามีข่าวอะไรกันหรือว่าเขาจีบอะไรกันแต่ว่าเลิกอะตอนนี้นะครับดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยมันไปโยงกันแล้วไปอยู่ในภพเดียวกันนะครับศุกร์ราหูหรือจันทร์กับศุกร์ลามักเขาคู่โจรลาระวังภัยผู้ใดที่มีความรักในเวลานี้ต้องระวังความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่ยังสับสนความรักที่ต้องการการตัดสินใจนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเกิดลัคนากันลัคนาสิงห์ลัคนาเมถุนนะคุณยิ่งต้องเช็คตรวจดูให้ดีให้ถี่ถ้วนนะครับแล้วก็ค่อยๆคุยไปดูใจกันนานๆเกณฑ์ราหูศุกร์เนี่ยนะครับเป็นเกณฑ์ที่ต้องใช้เวลามากๆเพราะว่าเกณฑ์เนี้ยเป็นเกณฑ์ที่แบบเจอปั๊บแล้วมันปิ๊งเลยมันปิ๊งเลยแต่ว่าในระยะยาวมันเหมือนคุยกันไปสักพักแล้วมันเหมือนเอ้ยตอนแรกมันคลิกแต่ทำไมสักพักมันรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนมองผิดนะเหมือนเข้าใจผิดนะทำไมไม่เหมือนที่คิดไว้อะไรเงี้ยมันจะเป็นเกณฑ์ประมาณนี้
โดยโหรลักยิ้มยังบอกอีกว่าให้นึกถึงราหูเวลาอมพระอาทิตย์อมพระจันทร์สุริยุปราคาจันทรุปราคาทางมันไม่ค่อยชัดมันจะมัวมัวมันจะเห็นแสงสลัวสลัวว่ามันน่าจะได้อาจจะใช่มันมีความลังเลประมาณนี้เพราะฉะนั้นให้ดูกันยาวๆแต่หากว่าใครมีความรักในเวลานี้ระวังไว้ได้เลยเกณฑ์โดยมากแล้วมันจะมีข้อผิดพลาดประมาณ 10%
นึกถึงพระราหูเวลาอมพระอาทิตย์อมพระจันทร์สุริยุปราคาจันทรุปราคาใช่ไหมทางมันไม่ค่อยชัดมันจะมัวๆมันจะเห็นแสงสลัวๆว่าเอ้ยมันน่าจะได้อาจจะใช่มันมีความลังเลประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ดูไปยาวๆแต่ว่าถ้าใครมีความรักในเวลานี้ระวังไว้ได้เลยนะครับเกณฑ์โดยมากแล้วมักจะมีข้อผิดพลาดประมาณ 70% นะครับผม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ